สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับเมื่อสักครู่เราสอบก่อนเรียนไปแล้วเรื่องแผนภาพลำต้นและใบนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับในส่วนของความหมายก่อนนะครับนักเรียนจะเห็นว่านะครับครูมีแผนภาพขึ้นมาด้านขวามือของหน้าจอนะครับเราจะเรียกลักษณะนี้ว่าแผนภาพลำต้นนะครับแล้วก็ใบเนาะทีนี้เราไปดูความหมายกันนิดนึงนะครับอ่ะแผนภาพลำต้นและใบนั้นมันคือ การนำเสนอข้อมูลชนิดหนึ่งนะครับนักเรียน นะครับในที่นี้เราเรียกว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ นะครับโดยใช้ แผนภาพ ที่มีการแสดงข้อมูล โดยเรียง ลำดับ จากน้อย ไปมาก นะแล้วข้อมูลเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ แบ่งเป็นสองส่วนดังนี้ จดทันไหมครับเราไปดูส่วนแรกเนาะ ส่วนที่หนึ่ง นะครับเราจะเรียกว่าลำต้น นะครับส่วนที่ลำต้น นักเรียนจะเห็นในภาพมุมขวา ของหน้าจอนะครับ ลำต้นเนี่ยมันจะมาจากโจทย์เนาะแต่เราจะใช้นะครับให้ข้อมูลเพิ่มว่า เราจะใช้เลขโดด นะครับมาเขียนเนาะ เนาะที่ไม่ใช่หลักหน่วยนะครับ ที่ไม่ใช่ หลักหน่วย ของข้อมูลนั้นๆนะครับ และส่วนที่สองก็คือส่วนของใบ ใบเนี่ย เราจะใช้ นะครับเลขโดด นะครับที่เป็นหลักหน่วย เนาะที่เป็นหลักหน่วย นะครับ มาเขียนนะครับ และในที่นี้ระดับชั้นของเราเนี่ยเราจะพูดถึงข้อมูลที่เป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะครับ ก็แปลว่าตัวโจทย์เนี่ยก็จะเป็นเลขที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็เป็นเต็มบวกด้วยนะ ไม่มีเต็มลบ ไม่มีทศนิยมนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือความหมายในเบื้องต้น แล้วเดี๋ยวนักเรียนจะเจอโจทย์นะครับ แล้วนักเรียนจะต้องสร้างแผนภาพลำต้นใบนะครับ เหมือนหน้าจอดังปรากฏนี้นะครับ เอาละครับ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะครับ อ่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนเงินค่าขนมของนักเรียนนะครับ มีทั้งหมดห้าคนที่นำมาโรงเรียนนะ เป็นดังนี้นะครับ คนที่หนึ่งนะครับ หกสิบแปดบาท คนที่สอง เจ็ดสิบสามบาท คนที่สาม เจ็ดสิบเจ็ดบาท คนที่สี่ เจ็ดสิบเก้าบาท และคนสุดท้าย แปดสิบสามบาทนะครับ จงเขียนแผนภาพลำต้นและใบนะครับ จากสถานการณ์ลักษณะนี้นะครับนักเรียน เนาะ อันดับแรกทางซ้ายมือของหน้าจอเนี่ยนักเรียนจะต้องเริ่มเขียนส่วนที่เป็นลำต้นก่อนนะครับดูนะครับ วิธีการเขียนก็คือเราก็ดึง นะครับส่วนลำต้นลงมายาวๆนะครับ แล้วก็ ขีดในแนวนอนแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราอาจจะเขียนคำว่าลำต้นก็ได้นะครับลำต้นเนาะแล้วตรงนี้เราก็ใส่คำว่าใบก็ได้นะครับในเบื้องต้นก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยส่วนของใบเนี่ยเราจะลงเลขหลักหน่วยนะครับ เนาะหลักหน่วยก็คืออย่างเช่นหกสิบแปดหลักหน่วยก็คือเลขแปดนะครับลำดับต่อไปเจ็ดสิบสามหลักหน่วยก็คือเลขสาม เจ็ดสิบเจ็ดหลักหน่วยคือเลขเจ็ดตัวหลังนะครับเจ็ดสิบเก้าหลักหน่วยคือเลขเก้าแล้วก็แปดสิบสามเนี่ยหลักหน่วยก็คือเลขสามอ่ะที่เหลือนักเรียนลองสังเกตส่วนที่เป็นเลขที่เหลือนะครับเลขแรกนะครับเลขหกนะครับสีฟ้า เลขหกตัวเนี้ยก็จะกลายเป็นส่วนที่เรียกว่าลำต้นนะครับฉะนั้นพอเราตรวจสอบแล้วว่าเลขหกเนี่ยมันน้อยที่สุดในบรรดาเลขอื่นๆมันมีเลขเจ็ดด้วย นะครับมีเลขเจ็ดด้วย เนาะมีเลขเจ็ดโอ้มีเลขเจ็ดถึงสามตัวเลยนะครับตอนนี้สังเกตเห็นไหมครับแล้วก็มีเลขแปดสุดท้ายอยู่ตรงนี้ นะครับวิธีการก็คือเรานำเลขนะครับเลขหกมาเขียนส่วนลำต้นในบรรทัดแรกได้เลยนะครับจากนั้นในวงกลมของเราก็จะมีเลขเจ็ด สามวงใช่ไหมครับในพื้นที่วงรีตรงนี้นะครับนักเรียนก็เขียนแค่ต้นเดียว นะครับและสุดท้ายมีเลขแปดฉะนั้นส่วนลำต้นก็จะมีอยู่สามส่วนก็คือหก เจ็ดและแปดนะครับจากนั้นเรามาเติมส่วนที่เป็นใบเรากลับไปดูโจทย์เรานะครับหกสิบแปดแสดงว่าใบของเราคือหลักหน่วยเราก็เติมเลขแปดลงตรงนี้ เวลาเราอ่านเราก็จะพบว่านักเรียนคนนี้นำเงินมาโรงเรียนหกสิบแปดบาท ทีนี้เจ็ดสิบสามใช่ไหมครับเราก็เลขสามลงมาบรรทัดที่สอง นะครับเจ็ดสิบเจ็ดเราก็เขียนเลขเจ็ดเราเว้นระยะมาทางขวามือนิดนึงนะครับเว้นช่องว่างช่องไฟให้ด้วย แล้วเราพบว่าตัวต่อไปคือเจ็ดสิบเก้าเราก็ใส่เลขเก้านะครับและแปดสิบสามจะอยู่ตรงไหนก็ขึ้นบรรทัดใหม่ไป นะครับเราจะเรียกข้อมูลที่เห็นอย่างที่นักเรียนเห็นตรงนี้ว่า แผนภาพลำต้นและใบนะครับจากตรงนี้อธิบายอะไรได้บ้าง มันสามารถอธิบายได้ว่านักเรียนมีอยู่ห้าคนนะนักเรียนสามารถนับได้เลยนับใบก็ได้นะครับนับที่ใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าใช่ไหมครับและเรายังพบว่านักเรียนที่นำเงินมาโรงเรียนน้อยที่สุดก็คือหกสิบแปด เนี่ยครับเราพบอะไรบ้างพบว่า ข้อมูลตรงนี้มีนะครับนักเรียนห้าคน นะครับมีนักเรียนนะครับ ห้าคน นะครับพบว่านักเรียนที่นำเงินมาโรงเรียนน้อยที่สุด นักเรียนนำเงิน มาโรงเรียน น้อยที่สุด นะครับ ก็คือ เจ็ด หกสิบแปดบาท นะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนที่นำเงินมาโรงเรียนมากที่สุด ครับเราก็อ่านบรรทัดล่างสุดเลยคือแปดสิบสามบาท อันนี้คือข้อค้นพบนะครับอ่ะทีนี้ครูจะอธิบายอีกนิดนึงนะครับแล้วเราลองสังเกตดูนะครับช่วงที่อยู่ตรงนี้ครับ เนาะอ่ะครูขอดูตรงนี้ก่อน ครับช่วงตรงนี้ นะครับถ้ามีนักเรียนหนึ่งคนนำเงินมาหกสิบบาทนะครับตรงนี้เราก็จะใส่เลขศูนย์นี่ข้อสังเกตนะครับ ถ้ามีนักเรียนเพิ่มอีกนะครับมีคนเพิ่มอีกนะ มีคนนำเงินมาหกสิบเอ็ดก็สามารถใส่เลขหนึ่งตรงนี้ได้ตามด้วยหกสิบสองก็ใส่เลขสองใช่ไหมครับไปเรื่อยๆครับจนถึงหกสิบเก้าเราจะพบว่าช่วงนะครับของแต่ละบรรทัดเนี่ยจะมีเลขอยู่นะครับเนี่ยช่วงเนี้ย ก็จะเป็นช่วงตั้งแต่หกสิบถึงหกสิบเก้า ถ้าขึ้นเจ็ดสิบเมื่อไหร่ก็ตาม นะครับถึงเจ็ดสิบเก้า นะครับ ข้อมูลก็จะหล่นลงมาที่ลำต้นถัดไป เนาะฉะนั้นถามว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ตรงนี้ก็ต้องตอบเท่าไหร่ครับตอบช่วยกันครับเท่าไหร่นะ อ่าแปดสิบถึง แปดสิบเก้านั่นเองนะครับอันนี้คือข้อสังเกตในภาพรวมของตัวอย่างแรกนะครับ โอเคนะครับเรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะครับ ครูใช้โจทย์ลักษณะคล้ายๆเดิมนะครับเรื่องของจำนวนเงินค่าขนมนะครับของนักเรียนนะครับห้าคนนะที่นำมาอะไรเอ่ยนำมาโรงเรียนนะครับ นำมาโรงเรียนเนาะเป็นดังนี้นะครับอ่าคนแรกหกสิบสี่บาทคนที่สอง แปดสิบเจ็ดบาท คนที่สาม แปดสิบแปดบาทคนที่สี่ แปดสิบเก้าบาทและคนสุดท้ายนะครับเก้าสิบสองบาท จงวาดแผนภาพลำต้นและใบ อ่ะวิธีการของเราก็คือ เราก็ลากเส้นตรงลงมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็วาดเส้นในแนวนอนนะครับ ประเด็นแรกเราจะต้องใส่ทางซ้ายว่าลำต้น นะครับด้านขวาเราเขียนคำว่าใบไว้ก่อนนะครับ แล้วเราลองสังเกตดูเลขแรกก็คือหกสิบสี่ซึ่งน้อยที่สุดเลยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับฉะนั้น นะครับเปรียบเทียบทั้งหมดก่อนนะครับนักเรียนนักเรียนต้องเปรียบเทียบทั้งหมดก่อนเพราะว่าหกสิบสี่เนี่ยมันน้อยสุดฉะนั้นส่วนของลำต้นก็คือเลขหก นะครับแล้วใบก็คือเลขสี่ ทันไหมครับ นะเราก็อ่านว่าหกสิบสี่โอเคนะลำดับต่อไปนะครับให้นักเรียนสังเกตดีๆว่าเลขถัดไปคือแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดและแปดสิบเก้า นี่คือกลุ่มเดียวกันใช่ไหมครับอะไรหายไปเอ่ยนักเรียนจะพบว่าเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าหายไป ลักษณะนี้เราจะทำอย่างไรใช่ไหมครับ คำตอบลักษณะนี้ก็คือถ้าเกิดไม่มีข้อมูลนะครับระหว่างเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าเราก็ต้องเขียนเลขเจ็ดให้ไว้ นึกออกไหมครับแต่ใบเราจะไม่ใส่อะไร เนาะอ่าลำดับต่อไปเราก็จะพบว่าเรามีแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้าฉะนั้นลำต้นคือแปด นะครับแล้วก็ลงที่เลขเจ็ดนะครับเลขแปดแล้วก็เลขเก้า และสุดท้ายเนาะเก้าสิบสองแน่นอนลำต้นเก้าแล้วก็ ใบก็จะเป็นเลขสองข้อสังเกตนะครับนักเรียนเรียนสังเกตไหมว่าครูจะเขียนนะครับข้อมูลในแนวดิ่งตรงนี้นะครูทำกรอบสี่เหลี่ยมแป๊บนึงนะจะตรงกันนะครับนักเรียนเลขตรงนี้มันจะต้องดิ่งตรงกันทันไหมครับกรอบสีสีเขียวตรงนี้เนาะอ่ะโอเค แบบนี้เราจะได้แผนภาพลำต้นใบและเราพบอะไรครับเราพบว่าถ้าไม่มีใบใช่ไหมครับเราก็ต้องเขียนลำต้นอยู่ดียกตัวอย่างเช่นเลขเจ็ดตัวนี้ครับเนาะเราก็ไม่เติมอะไรมันแปลว่าอะไรนักเรียนไม่ได้นำเงินมาในช่วงเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้านั่นเอง นะครับเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้านั่นเองมันไม่มีใช่ไหมครับข้อมูลช่วงนี้แล้วถามว่าหกสิบสี่อยู่ในช่วงไหนก็ต้องตอบว่าหกสิบถึง หกสิบเก้าใช่ไหมครับแล้วส่วนนี้ล่ะครับก็คือช่วง แปดสิบถึงแปดสิบเก้าเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเป็นช่วงเก้าสิบถึง นะครับเก้าสิบเก้า นี่ก็คือแผนภาพลำต้นและใบ เอาละครับสถานการณ์น่าคิดต่อเนาะว่าถ้าเกิดมีนักเรียนคนหนึ่งนำเงินมาเป็นร้อยเช่นร้อยห้าบาทร้อยยี่สิบบาทเราจะทำอย่างไรใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สามกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวอย่างที่สามนะครับนักเรียนครับโจทย์บอกว่าจำนวนเงินค่าขนมของนักเรียนห้าคนนะครับที่นำมาโรงเรียนเป็นดังนี้นะครับหกสิบสอง เก้าสิบ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่และหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท นะครับ ต้องการให้นักเรียนเขียนแผนภาพลำต้นและใบนะครับเช่นเดิมนะครับนักเรียนต้องเขียนข้อมูลลงใน อย่างเงี้ยครับแนวดิ่งแล้วก็ขีดในแนวนอนนะครับนักเรียนต้องขีดตรงๆนะครับพอดีครูขีดไม่ตรงเพราะครูไม่มีไม้บรรทัดนะครับฝั่งซ้ายเราใส่คำว่าลำต้น เนาะฝั่งขวาเราก็ใส่ใบนะครับ หรือตรงนี้เราจะเขียนว่าค่าขนมก็ได้นะครับจำนวนเงินค่าขนมเนาะแต่อาจารย์ขอเป็นลำต้นและใบก่อน นะครับเลขที่น้อยที่สุดตอนนี้ก็คือหกสิบสองนักเรียนเห็นไหมครับหกสิบสองเนาะแสดงว่าลำต้นของเราอะนะครับดูก่อนนะครับนี่หกสิบสองลำต้นของเราคือเลขหกใบคือสองทันไหมครับต่อไปก็คือถัดมาคือเก้าสิบใช่ไหมครับเก้าสิบฉะนั้นไม่มีอะไรครับไม่มีเจ็ดสิบ แปดสิบแต่เราต้องเขียนไหมครับเขียนไหมครับตอบด้วยครับ เขียนไหมเจ็ด แปดเขียนไหมอ่าสุดท้ายเราต้องเขียนเนาะเจ็ดและแปดทันไหมครับ อ่าต่อไปนะครับเราก็จะเขียนเก้าสิบใช่ไหมครับก็จะเป็นเก้าและเลขศูนย์เลขศูนย์ต้องตรงกับเลขสองด้านบนนะครับ ต่อไปเนาะหนึ่งร้อยสามนะครับนักเรียนจำได้ไหมครับว่าใบเราจะเขียนเฉพาะหลักหน่วย หลักหน่วยคือเลขสามใช่ไหมครับฉะนั้นลำต้นของข้อนี้ก็คือเลขสิบเลยครับ เนาะแล้วใบก็คือสาม จากนั้นหนึ่งร้อยสี่เราก็ใช้ลำต้นเดิมคือเลขสิบแล้วใบเป็นเลขสี่ นะครับจากนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเราเห็นเลยครับว่าหลักหน่วยคือเลขห้าใช่ไหมครับฉะนั้นลำต้นคือสิบสองใช่ไหมครับแต่ทีนี้เราต้องเขียนอะไรก่อนครับ อ่าเราต้องเขียนสิบเอ็ดก่อนแล้วค่อยไปสิบสองแล้วก็ตามด้วยเลขห้า นะครับจากนั้นเราก็ลากเส้น ลงมานะครับแบบนี้เราจะเรียกว่าแผนภาพลำต้นใบของโจทย์ลักษณะนี้นะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับเจอตัวอย่างที่หลากหลายแล้วนะครับ เอาละครับเรามาดูตัวอย่างที่สี่กันนะครับ อารอบนี้เรามีแผนภาพต้นใบมาให้นะครับ จากแผนภาพลำต้นและใบตรงนี้นะครับให้นักเรียน ได้ค้นหาว่าจะมีนักเรียนจะนำเงินมาโรงเรียนน้อยกว่าแปดสิบแปดบาทกี่คนนะครับแล้วก็คิดเป็นร้อยละเท่าใดอ่ะครูให้นักเรียนบันทึกโจทย์ก่อนนะครับ โอเคเมื่อนักเรียนบันทึกโจทย์เสร็จแล้วนะครับคำถามนี้เขาถามสองคำถามเนาะประเด็นที่หนึ่งก่อนเราไปดูว่าจะมีนักเรียนนำเงินมาโรงเรียนน้อยกว่าแปดสิบแปดบาทกี่คนนะครับคำว่าน้อยกว่าแปดสิบแปดบาทเราก็ไปดูที่ ลำต้นแปด นะครับคำว่าน้อยกว่าแปดสิบแปดมีแปดสิบเจ็ด เนาะแล้วก็แปดสิบแปดกับแปดสิบเก้าเราจะพบว่า แปดสิบแปดกับแปดสิบเก้านี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการน้อยกว่าคือมีแปดสิบเจ็ดแล้วก็มีอะไรด้วยครับ มีอะไรด้วยมีหกสิบสี่ด้วย นึกออกไหมครับมีแปดสิบเจ็ดและมีหกสิบสี่ด้วยแปลว่ามีนักเรียนที่นำเงินมาโรงเรียนน้อยกว่าแปดสิบแปดบาทเนี่ยคำตอบก็คือมีอยู่สองคนนะครับ อ่ะคิดเป็นร้อยละใช่ไหมครับจำได้ไหมครับที่เราเรียนที่ผ่านมา เป็นร้อยละเราก็จะนำสองคนไปหารเท่าไหร่ครับ หารห้าคูณ หนึ่งร้อยใช่ไหมครับแล้วเราก็คำนวณ คำตอบออกมานะครับ ไปดูคำตอบเนาะ นะครับสอง หารห้านะครับเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นะครับแล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อยนะครับคำตอบก็คือร้อยละสี่สิบนั่นเองนะครับทันไหมครับนักเรียนข้อนี้คิดเป็นร้อยละ สี่สิบนั่นเอง นะครับ อ่ะจากตรงนี้ถ้าครูถามเพิ่มว่า ถ้าครูถามเพิ่มว่า จะมีนักเรียนที่นำเงินมาโรงเรียนมากกว่า นะครับ หกสิบสี่บาท มีกี่คน คิดเป็นร้อยละ เท่าใด นะครับนักเรียนลองช่วยกันคิดก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคิดได้หรือยังเอ่ยอ้าวเรามาดูเฉลยนะครับนักเรียนอ๋อ เราก็ไปดูว่า นะครับนักเรียนที่นำเงินมาโรงเรียนมากกว่าหกสิบสี่อ่าเรามีหกสิบสี่แล้วแล้วเราก็พบว่าหกสิบสี่เท่ากับหกสิบสี่ใช่ไหมครับเราต้องการมากกว่าหกสิบสี่ฉะนั้นก็คือมีแปดสิบเจ็ดนะครับแปดสิบแปด แปดสิบเก้าแล้วก็เก้าสิบสองสรุปก็คือมีสี่คน นะครับคิดเป็นร้อยละ คิดเป็นร้อยละ อ่ะเดี๋ยวครูดึงขึ้นนิดนึงเนาะคิดเป็นร้อยละ นักเรียนก็จะต้องนำสี่หารห้านะครับคูณหนึ่งร้อยนะครับ ไปดูสิครับว่าจะได้ร้อยละเท่าไหร่เนาะ สี่นะครับ หารนะครับห้า แล้วก็คูณหนึ่งร้อยนะคำตอบก็คือ แปดสิบนะครับนักเรียนก็คือข้อนี้ก็คิดเป็นร้อยละแปดสิบ